ทำไมคนไทยต้องเกิดมาเสียชาติเกิด เพียงเพื่อต้องให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ปรนเปรอกับกลุ่มทุนผูกขาดกับเครือข่ายอุปถัมภ์ด้วย คุณจะขังตัวเองไว้กับประเทศที่มันสิ้นหวังภายใต้ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่มันปรนเปรอในทุนในเครือข่ายอุปถัมภ์เพื่ออะไร ยิ่งเราอยู่ภายใต้ความสิ้นหวัง เรายิ่งต้องสู้ ตบมือตบขากูไม่รอถึงปี 2581 แน่นอนทำไมผมต้องเสียชาติเกิดมาร่วมหายใจกับกลุ่มคนเหล่านี้ด้วยวะ
วันนี้เนี่ยนะครับคนเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาสมัครไม่ได้ต้องแก้ครับเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของผมครับใครไม่อยากเป็นสมาชิกวุฒิสภาต่อก็ไม่ต้องไปสมัครครับปิดสวิตช์ตัวเองไปทำไมล่ะครับคนที่มีความรู้ความสามารถที่เคยเป็นมาแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นครั้งที่สองไม่ได้ยืนยันได้ครับคุณสมบัติหาเทียบยากจริงๆครับเพราะว่าเลือกมาทั้ง250คนครับโดดเด่น
จบวาระแล้วคุณควรจะต้องไปเพราะคุณควรต้องสังวรตัวเองคุณต้องมีสำนึก ว่าที่คุณมาได้ทุกวันนี้ประชาชนเขาไม่ได้เลือก เผด็จการคนที่เป็นโจรก่อรัฐประหารเขาเลือกคุณมา อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าหน้าด้านเขาเรียกว่าพฤติกรรมทุเรศ ผมตั้งคำถามเถอะเหตุการณ์วันนี้ มันต้องนับตั้งแต่การรัฐประหารในปี 2549 แล้ว ผมถามว่าณวันนี้มันผ่านมากี่ปีแล้ว17 ปีแล้ว แล้วถ้าเกิดคุณนับอายุของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีมันไปถึงเมื่อไหร่ครับ 2561 ถึง 2581 คุณนับดิจากปี 49 ใช่ครับถึง 2581 คือ 32 ปี 32 ปีมันคือ1ชั่วอายุ1ชั่วอายุคนในวัยทำงาน ทำไมคนไทยต้องเกิดมาเสียชาติเกิด เพียงเพื่อต้องให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ปรนเปรอกับกลุ่มทุนผูกขาดกับเครือข่ายอุปถัมภ์ด้วย 32 ปีคุณลองคิดดูนะมันทำให้คนอายุ 28 กลายเป็นคนในวัย 60 อยู่ในวัยเกษียณนะถูกปะ ถูกปะทำไมอ่ะทำไมเราต้องสูญเสียหนึ่งชั่วอายุคนในวัยทำงานของเรา เพื่อให้ฝ่ายศักดินาอำนาจฝ่ายศักดินาอนุรักษ์นิยม กินรวบกินเรียบ ประเทศนี้ด้วยอ่ะแล้วทำไมผมต้องสูญสิ้นความหวังความฝัน กับวัยที่ผมยังมีพละกำลังยังมีศักยภาพอ่ะในการพัฒนาตัวเองและพัฒนาประเทศชาติอ่ะทำไมประเทศชาติต้องถูกพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ซึ่งมันคือสิ่งที่ฝ่ายศักดินาอนุรักษ์นิยมต้องการเท่านั้นน่ะ ทำไมเราต้องพัฒนาประเทศเพื่อปรนเปรอเอาผลประโยชน์ไปประเคนให้กับกลุ่มศักดินาฝ่ายอนุรักษ์นิยมด้วยล่ะทำไมประเทศนี้มันจะพัฒนา ไปตามใจตามความประสงค์ของประชาชนไม่ได้อะทำไมต้องพัฒนา ในมิติหรือในพื้นที่ที่ฝ่ายศักดินาอนุรักษ์นิยมอนุญาตเท่านั้นน่ะ แล้วเราจะเกิดมาเพื่ออะไรอ่ะทำไมผมต้องเสียชาติเกิดอ่ะ มาร่วมหายใจกับกลุ่มคนเหล่านี้ด้วยวะ เพราะว่าหลายคนคิดแบบนี้นะ ผมจับตอนปี 49 ผมอายุเท่าไหร่29 ตอนนี้ผม 46 กว่ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมอายุเท่าไหร่ล่ะ โอ้61เฮ้ย เด็กคนหนึ่งที่เคยมีความฝันเคยเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดสุทธิวราราม เรียนในคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเคย เลือก major วิศวกรรมยานยนต์ที่ฝันว่าประเทศนี้จะเป็น Detroit of Asia พอต่อมาฝันว่าประเทศเราจะกลายเป็น hub ของ รถยนต์ไฟฟ้า วันนี้ต้องมาทนกับอะไรแบบนี้เหรอนี่คือผมแค่ผมคนเดียวนะแล้วผมว่าก็มีประชาชนหลายคนที่มีความรู้สึกแบบผมทำไมเราต้องเสียชาติเกิดเพราะไอ้ฝ่ายศักดินาอนุรักษ์นิยมที่มันพยายามที่จะกินรวบกินเรียบประเทศนี้ด้วย สุดท้ายก็คือ ฉันจะยอมให้แก้รัฐธรรมนูญเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น ถูกไหม แต่ว่า ผมมองอีกมุมหนึ่งนะคือถ้าเกิดเขามาจากการเลือกตั้ง ผมก็จะไม่ว่าหรอกถูกไหม แต่คุณนู่นคุณดูนี่ดิถ้าสวมาจากการเลือกตั้งเลยนะของประชาชนทางตรงนะ ผมเองก็มีมุมที่เห็นด้วยนะเพราะว่า ก็ไม่ควรจะต้องไปตัดสิทธิ์ใครถูกไหมเพราะถ้าเกิดประชาชนเลือกเขาก็ควรได้รับเลือกถูกป่ะ แต่กรณีนี้ที่มาเขาคืออะไร เผด็จการตั้ง จะว่ามีระบบการเลือกอย่างนั้นอย่างนี้แต่มันก็มีเรื่องของการจิ้มเลือกอยู่ดีถูกป่ะ ระบบเขาเขียนไว้ดีมากนะ ให้มารวมกันแล้วก็ค่อยๆเลือกกันเองถูกไหมแต่จริงๆมันคือระบบการล็อบบี้ไง ถูกไหม ดังนั้นผมคิดว่า คือรัฐธรรมนูญแต่เดิมเนี่ยผมว่ามันก็มีจุดที่ผมว่าเขาก็ระแวงระวังของการสืบทอดอำนาจอยู่บ้างก็คือว่าไอ้คนที่มีที่มาเนี่ยที่ไม่ได้มาจากประชาชนเนี่ยคุณควรจะ จบวาระแล้วคุณควรจะต้องไปเพราะคุณควรต้องสังวรตัวเองคุณต้องมีสำนึก ว่าที่คุณมาได้ทุกวันนี้ประชาชนเขาไม่ได้เลือก เผด็จการคนที่เป็นโจรก่อรัฐประหารเขาเลือกคุณมา แล้วคุณจะมาเป็นซ้ำเป็นซ้อนทำไม แค่นี้ก็ละอายใจพอแล้วมันก็สะท้อนถึงความเห็นแก่ตัวเขาว่าทำไมคนหน้าด้านมันเต็มไปหมดนะสงสัยฟังสิ่งที่พ่อผมสอนแค่ครึ่งเดียวก็ย้ำตรงนี้แล้วกันว่าพ่อผมสอนว่าเจอกับคนหน้าด้านให้เราหน้าด้านกว่า คำพูดพ่อผมนี่คือเวลาคุณเจอกับคนหน้าด้าน คุณต้องหน้าด้านกว่าแต่นี่คือเขาน่าจะฟังคำพูดพ่อผมมาไม่ครบคือหน้าด้านตลอดเวลาพ่อผมนี่สั่งไว้เลยนะคุณห้ามหน้าด้าน กับวิญญูชนคุณห้ามหน้าด้านกับมิตรที่ดีถ้าเมื่อไหร่คุณหน้าด้านกับเพื่อน คุณหน้าด้านกับคนที่เขารักคุณน่ะ คุณจะสิ่งที่คุณได้รับกลับมาคือ ความที่เขาไม่ไว้เนื้อเชื่อใจคุณอีกแล้ว การที่จะสู้กับคนหน้าด้านต้อง หน้าด้านกว่าจริงแต่อย่าหน้าด้านกับมิตรอย่าหน้าด้านกับคนที่รักคุณอย่าหน้าด้านกับคนที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจคุณ อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าหน้าด้านเขาเรียกว่าพฤติกรรมทุเรศ มันไม่มีก็ต้องมี เพราะยังไงเราก็ต้องมีลมหายใจถูกปะ ถูกไหมแต่มัน ความรู้สึกว่าทำไมเราต้องเสียชาติเกิดด้วยวะตั้งแต่ปี49ถึง2581ถูกปะเฮ้ย32ปี มันยิ่งทำให้เราฮึดสู้นะแต่มันทำให้ผมเข้าใจไงคือผมไม่ได้โกรธนะสำหรับคนที่เขาย้ายไปตั้งรกรากแล้วก็ไปใช้ศักยภาพของเขาที่ประเทศอื่นนะเพราะทำไมอ่ะ หลายคนเขาพูดดีมากนะเขาไม่ใช่เขาไม่รักประเทศไทยนะ คือเราต้องสำนึกว่าเราคือพลเมืองไทยแต่เราต้องไม่ลืมว่าเราคือพลโลกเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นพลโลกแล้วคุณสามารถสร้างความเจริญและความงอกงามให้กับโลกใบนี้ได้ โดยการใช้ศักยภาพของตัวเองคุณจะขังตัวเองไว้กับประเทศที่มันสิ้นหวังภายใต้ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่มันปลนเปลือในทุนในเครือข่ายอุปถัมภ์เพื่ออะไร แต่สักวันหนึ่งที่เขางอกงามแล้วเขาก็จะกลับมาช่วยประเทศนี้นี่คือคนนี้อีกกลุ่มนึงซึ่งผมก็เข้าใจเขาแต่สำหรับผม ผมยังเชื่อว่ายิ่งเราอยู่ภายใต้ความสิ้นหวัง เรายิ่งต้องสู้เพื่อให้ความหวังถ้าเกิดเรารอคอยอย่างสิ้นหวังนู่นเลยฮะ2581ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีผมกลายเป็นคนอายุ 61 แต่ผม ตบมือตบขากูไม่รอถึงปี 2581 แน่นอน เรารอไม่ได้ ผมอยากเห็นประเทศนี้ที่มัน พัฒนาไปกว่านี้ อย่างน้อยๆก่อนผมตายผมต้องบอกลูกผมว่าประเทศเรามันพัฒนาขึ้น แปลกป่ะเราตั้งแต่ผมเรียนหนังสือผมจำความได้นะ ตอนป.1 นะประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนา สุดท้ายผมก็รู้ไอ้คำว่ากำลังพัฒนาเนี่ยคือพูดให้มันดูสวยหรูจริงๆคือด้อยพัฒนาแล้วตอนนี้ อายุเสริม46ประเทศนี้ก็กำลังพัฒนามันกำลังเยอะจังอะทำไมผมเรียนภาษาอังกฤษไอ้ continuous tense เนี่ยมันต้องกำลังมันเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็จะถึงแล้วนี่ทำไมมันกำลัง นานจังอะ หรือว่าเรากลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ได้เท่านี้หรือเปล่า ผมก็อยากจะตายไปโดยที่ประเทศมันพัฒนาไปกว่าเดิมผมอยากจะส่งเลกาซี่หรือว่ามรดกให้กับคนรุ่นหลังอะที่ผมภาคภูมิใจอะ หลายคนวันนั้นผมฟัง คน baby boomer นะที่พูดกับผมแล้วพูดด้วยแรกๆผมไม่เคยรู้สึกนั้นบอกเฮ้ยพี่ผมถามว่าพี่มีอะไรที่จะแนะนำผมไหมเขาตอบว่า ผมไม่มีอะไรที่จะแนะนำคุณอ่ะ ทำไมอ่ะพี่ก็เฮ้ย ประเทศ ในมือผมอะ ที่มันส่งต่อให้กับพวกคุณอะ มันส่งต่องานยากให้พวกคุณนะเว้ย จนณวันนี้ผมก็ไม่กล้าที่จะสั่งสอนอะไร Gen Y นะ หรือรุ่นน้องๆนะเพราะประเทศเนี่ยจากผมอายุ26อะหรือ22ที่เข้าสู่วัยทำงานจนถึงตอนเนี้ย ประเทศมันสูญเสียขีดความสามารถอะ ในเวทีโลกอะจริงไหมตอนนั้นผมคือตอนผมจบใหม่ๆคือประเทศไทยนี่คือเสือตัวที่5นะครับ วงการยานยนต์นี่คือ Detroit of Asia จนเมืองดีทรอยต์มันล่มสลายไปแล้วอะจนตอนนี้ EV เราไม่ได้เป็น hub การผลิตแล้วอะ แล้วผมจะมีศักดิ์ศรีอะไรไปแนะนำคนรุ่นต่อไปอะ ผมก็อยากจะตายไปโดยที่ผมรู้สึกว่าประเทศที่ผมส่งไม้ต่อให้กับคนรุ่นถัดไปมันเป็นประเทศที่ คนรุ่นใหม่เขาไปต่อยอดอะแต่ไม่ใช่เอาประเทศนี้ไปแก้ปัญหาผมไม่ได้อยากทิ้งภาระให้กับคนรุ่นต่อไปอะ ผมก็คิดแค่นี้งั้น วิธีคิดของผมคือ ยิ่งสิ้นหวังผมยิ่งต้องสู้ผมไม่มีทางรอถึง2581ไม่เอา